สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Bossbamค้าขายแบบบ้านๆนะคะ วันนี้แม่หน่อยจะมารีวิวร้านของแม่หน่อยนะคะ ว่าแม่หน่อยทำอะไรมาบ้าง ก็จะมีเหมือนเดิมนะคะ วุ้นเส้นแล้วก็ ไส้กรอกหมูยอนะคะ ถุงละ5 บาทค่ะ เปลี่ยนเลยลูกเปลี่ยนเลย อันนี้น้ำชาบูลงคลิปไปแล้วนะคะ น้ำยำยังไม่ได้ลงคลิปนะคะ แซนด์วิชค่ะ นี่แซนด์วิชโบราณ อันนี้แฮมไข่ดาวนะคะ อันนี้เป็นผักอบกรอบนะคะแม่หน่อยเอามาแบ่งขาย5 บาท 5 บาทแม่หน่อยใส่เต็ม ถ้วยนี้นะคะ กระทง 4.5 คูณ 4.5 ค่ะ อันนี้เป็นเต้าหวยนมสดฟรุตสลัดค่ะ อันนี้ขาย10 บาทนะคะเพื่อนๆ เต้าหวย ล่าเถียว5 บาท
อันนี้ได้ไหม
ไอติมเยลลี่ปีโป้5 บาท สาหร่ายค่ะ แล้วก็
ขอซื้อหน่อยแม่
เครื่องเขียนนะคะ แป๊บนะลูก แล้วก็หวานเย็นนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำบูฮาวายนะคะ
สติ๊กเกอร์ด้วย
จ้า
เหลือตังค์ไหม
5 บาทลูก5 บาท โอเคจ้า ขอบใจจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับร้านเล็กๆของแม่หน่อยค่ะ
แม่หวานเย็นหน่อย
เลือกเลยลูกเลือกก่อนเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ